มาดูโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนท่านผู้ชมคะคือทุกครั้งเนี่ยเรามาจะต้องมาด้วยตัวเลขที่มันก้าวกระโดดนะคะแล้ววันนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตัวเลขผู้ติดเชื้อในภาพรวมทั้งประเทศนี่740เข้าไปแล้วนะคะและมาเงียบๆกรุงเทพกลายเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนสูงที่สุดในประเทศค่ะ ค่อยๆไล่เรียงนะคะเป็นการแถลงจากคุณหมอศุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะท่านบอกว่าคนติดโอมิครอนเนี่ยเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยช่วง2วันนี้อย่างที่บอกค่ะทั้งประเทศ740คนแล้วนะคะในจำนวน740คนแบ่งเป็นคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามา489คนและติดเชื้อในประเทศ251ตัวเลขเนี่ยน่ากลัวนะท่านผู้ชมดูนะคะติดเชื้อในประเทศ251แล้วนะคะแต่ท่านอธิบดีท่านก็ย้ำว่าแม้ติดโอมิครอนในประเทศกัน251คน แต่มันเป็นการติดที่สามารถเชื่อมโยงกลับไปถึงเคสที่เดินทางกลับจากต่างประเทศได้ทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้นะคะติดไป33จังหวัดแล้วค่ะสำหรับโอมิครอนกรุงเทพมากที่สุด277คนแต่ถ้ามองเป็นคลัสเตอร์นะคะคลัสเตอร์ใหญ่ที่สุดก็คือกาฬสินธุ์ก็คือที่ว่าสองสามีภรรยาเดินทางกลับจากเบลเยียมแล้วก็ไปพบปะคนเยอะเลยไปติดลูกเขยที่อาศัยอยู่ที่อุดรธานีไป ร้านอาหารกึ่งผับในตลาดโรงสีแล้วก็มีคนติดเยอะแยะวันนี้ตัวเลขยืนยันล่าสุดของคลัสเตอร์นี้ คือบอกท่านผู้ชมตรงๆว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยแถลงไม่ตรงกันนะคะ ถ้าเป็นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า232นี่คือคลัสเตอร์กาฬสินธุ์นะ232แต่ถ้าเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ท่านบอก248คนซึ่งคุณหมอโอภาสท่านเรียกเคสนี้ว่า super spreader แล้วค่ะ
คลัสเตอร์ที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอนนั่นผมเรียกว่าจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วกันนะครับเพราะเหตุการณ์เกิดที่กาฬสินธุ์เป็นหลักจากนั้นมีการแพร่กระจายไปที่อุดรธานีมหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดหนองบัวลำพูแล้วก็สกลนคร รวมทั้งที่ลำพูนอุบลราชธานีพิษณุโลกลำปางเพชรบูรณ์ ไล่จังหวัดกันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ถ้าตามศัพท์เดิมถ้าจำกันได้เราเรียกว่า super spreader จุดที่เป็นปัญหาก็คือร้านอาหารที่เรียกว่าบาร์เคตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงที่จะแพร่กระจายเชื้อเนื่องจากจะเป็นสถานที่ค่อนข้างแออัดคนอยู่รวมกันอย่างหนาแน่นก็คือเราอนุญาตให้ร้านอาหารเนี่ยสามารถขายอาหารได้ขายแอลกอฮอล์ได้ ก็เลยจะมีร้านผับบาร์คาราโอเกะหลายร้านเนี่ยแปลงชื่อหรือแปลงสถานะจากผับบาร์มาเป็นร้านอาหารแต่วิธีการในการจัดการในระบบระบายอากาศยังเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นนะคะดูสักหน่อยมันมีเคสตัวอย่างที่น่าสนใจค่ะคุณหมอท่านบอกว่า Index Case หรือก็คือจุดเริ่มต้นของคลัสเตอร์กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะสองสามีภรรยาที่กลับจากเบลเยียมเนี่ย ปรากฏว่าทั้งสองท่านเนี้ยไปทั้งบาร์ที่ชื่อว่าบาร์เค
อ่า
กับบาร์ที่ชื่อว่าบาร์เอสบาร์เคเนี่ยโอ้โหติดกระจายเลยท่านผู้ชมแต่บาร์เอสไม่เจอคนติดเชื้อเลย
ทั้งที่ไปเหมือนกันทั้งสองร้านเลย
ไปเหมือนกันเลยค่ะแล้วไปในวันเดียวกันอันนี้สำคัญเพราะว่าโอกาสหรือประสิทธิภาพในการแพร่เชื้อเนี่ยมันจะต่างกันถูกไหมคะในแต่ละวันนะ
อ่า ใช่
อันนี้ปรากฏว่าบาร์ S ไม่เจอแล้วบาร์ K เจอเป็นเพราะอะไรคุณหมอท่านสรุปอย่างนี้พอลงพื้นที่ไปสำรวจดูบาร์ K เนี่ยความจุลูกค้าในวันนั้น 90% คือเสริมเก้าอี้ขณะที่บาร์ S ซึ่งไม่เจอผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะความจุลูกค้าอยู่ที่ 10% อันนี้เรื่องแรกนะความจุลูกค้าเรื่องของเสริมเก้าอี้ เรื่องที่2ค่ะบาร์ K ที่เจอคนติดเชื้อเยอะเนี่ยมีกิจกรรมส่งเสริมการขายด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะลืมอย่างนึงค่ะบาร์เนี่ยเขาเรียกบาร์แต่เขาปรับมาเป็นขายอาหาร
อืม
นะคะ
ไม่ใช่สถานบันเทิง
ใช่ใช่
อืม
อนุญาตให้ทำแบบนั้นได้แต่ปรากฏว่าบาร์เคที่ไปเจอคนติดเชื้อเนี่ยกลายเป็นว่ามีกิจกรรมส่งเสริมการขายประเภทนั่ง drink ค่ะมีการเชียร์แขกมีการเชียร์ลูกค้าด้วยขณะที่บาร์เอสไม่มีบาร์เคแสดงดนตรีสดอีกซึ่งลูกค้าบางคนบอกว่าทำให้เขาอยู่นานพออยู่นาน enjoy เพลิดเพลิน
อืม
ก็เลยติดเชื้อได้มากขึ้นอีกส่วนบาร์เอสเนี่ยไม่มีแสดงดนตรีสดในวันนั้น บาร์เค พนักงานไม่ได้ตรวจ ATK นะคะบาร์ S พนักงาน ATK ทุกคนทุกสัปดาห์ บาร์ K พนักงานทานอาหารร่วมกันอีกบาร์ S ให้พนักงานสลับกันพักไม่ให้ทานด้วยกันเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่คุณหมอโอภาสท่านบอกเลยว่าเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูเลย ทำไมร้านหนึ่งคนติดเชื้อกระจายขนาดนี้ขณะที่อีกร้านไปเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่มีใครติดเลยสักคนนี่
ผมว่าร้านในกรุงเทพแทบทุกร้านเป็นแบบบาร์เคไหมฮะหรือยังไงคุณผู้ชม
หรอคะ
อันนี้ก็น่าคิดนะ
เพราะฉะนั้นพาไปดูอีกมีอีกร้านหนึ่งพี่ไก่
ครับ
ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันอันนี้เป็นอีกคลัสเตอร์หนึ่งนะคะเป็นคลัสเตอร์นักศึกษากรุงเทพมหานครซึ่งไปที่บาร์เรียกว่าบาร์ A ละกันเหมือนกันนะคะเป็นบาร์ที่ปรับมาเป็นร้านอาหารปรากฏว่า สาธารณสุขใช้คำนี้นะคะบอกว่า ทั้งร้านนี้แล้วหลายๆร้านบริเวณนั้น ไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรการ COVID free setting ได้รายละเอียดเยอะแยะแต่เคสนี้ที่น่าสนใจนะคะติดไป52คนแล้วไปเจอเชื้อโควิดในแอร์ค่ะ ในแอร์ในเครื่องปรับอากาศถึง2ตัวคือถ้าเชื้อมันไปอยู่ในแอร์แล้วอะเอาจริงๆนะร้านที่เป็นพื้นที่ปิดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกแล้วเปิดแอร์ตลอด
อืม
จะรอดกันยังไงอะพวกเรา
นั่นสิฮะคุณผู้ชมอันนี้เราจะช่วยกันยังไงล่ะเนี่ยถ้าจะเจอขนาดนี้แล้วกรุงเทพตอนนี้เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับอย่างที่บอกไปโอมิครอนครับ